สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยวันนี้เป็นไงมหาเศรษฐี อาจารย์เจ็บข้อพี่น้อง เลขรัฐบาลไทย 02 เต็มๆ เน้นๆ ไหนใครรวยบ้างรวยทั่วประเทศครับอ่ะไม่พูดเยอะวันนี้ให้แนวทางนอยต่อเลยนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9 น้อยมี 4 คู่เน้นๆนะครับ 97 57 94 นะครับ แล้วก็ฟังอีกครั้ง 97 57 94 เม็ดเดียว 9559 ครับ 3 ตัวมี 954 แล้วก็ 597 954 แล้วก็ 597 รูด 9 นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อาจารย์เจ็บคอเดี๋ยวอาจารย์มาไลฟ์สดให้นะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ไหนใครถูกบ้างคอมเมนต์ให้อาจารย์ไปต่อที่ฮานอยกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนอาจารย์โอ้เหงื่อแตกพี่น้องไล่ข้างถือกันเมื่อสำนักครับนี่ถือกันเมื่อครับ
ถูกหวยครั
ถูกครับถูกครับ
บ
20 บาท
ถูกร้อยหนึ่งถูกร้อยหนึ่ง
ได้ 5 บาทครับ
2 บาท
200,000เนอะ
200,000นะครับอ่ะยินดีด้วยครับฝากแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ FC ทางช่อง YouTube เดี๋ยวอาจารย์ไปดูอาจารย์ลำได้เลยนะครับสวัสดีครับ